สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆอาจารย์ทุกท่านนะครับ มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะพามาชม เหรียญแสตมป์รุ่นแรกศาลหลักเมืองนะครับ รุ่นแรกปีสามสิบนะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นเหรียญแสตมป์รุ่นแรกนะครับ เป็นแสตมป์ยันข้างนะครับเพื่อนๆ รุ่นนี้ก็จะมีสองแบบนะครับเพื่อนๆครับมี มีหูกับไม่มีหูนะครับเพื่อนๆนะขออนุญาตนะครับสำหรับท่านที่ ชำนาญแล้วนะครับ ขออนุญาตด้วยนะครับ ท่านใดชำนาญแล้วก็สามารถผ่านไปได้เลยครับ ก็คงจะเป็นประโยชน์มากๆเลยครับเพื่อนๆนะสำหรับท่านที่เข้ามาศึกษาใหม่นะครับ ก็ ขออนุญาตด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับหูห่วงตรงนี้นะครับเนี่ยเป็นหูห่วง แต่ว่า รุ่นนั้นก็จะไม่มียันนะครับ ไม่มียันแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะ รุ่นที่มีหูเนี่ยก็จะไม่มียันแบบนี้นะครับเพื่อนๆรุ่นนี้เป็นรุ่นไม่มีหูนะครับ นิยม คือนิยมสุดแล้วครับเพื่อนๆนิยมสุดแล้วนะครับอ่ารุ่นนี้คือนิยมสุดแล้วครับเพื่อน อ่ารุ่นนี้ก็จะมีหลายหลายเนื้อนะครับ ที่ผมเจอนะครับเพื่อนๆนะก็จะมีกระไรเงินนะฮะกระไรเงิน แล้วก็มีกระไรทองนะครับเพื่อนๆแล้วก็จะมีทองขวาบาทนะฮะน่าจะแพงสุดแล้วครับ อ่าทองขวาบาทนี้ก็น่าจะแสนเป็นแสนแล้วครับเพื่อนๆ เป็นแสนแสนแล้วครับทองขวาบาทน่าจะนิยมสุดแล้วครับ ก็มีหลายบล็อกเหมือนกันครับเพื่อนๆวันนี้ขออนุญาตจะพามาชมบล็อกเดียวก่อนนะครับ จริงๆแล้วมีหลายบล็อกนะครับเพื่อนๆนะครับ มันก็จะมีบล็อกธรรมดา บล็อกจอจิบล็อกจอราง บล็อกยันทะลุนะครับเพื่อนๆ อ่าแล้วก็บล็อกเฮง ชอจุดหลังเฮงก็นิยมสุดครับเพื่อนๆ แต่จริงๆก็เพื่อไม่เป็นการสับสนนะครับเพื่อนๆก็มามาชม บล็อกเดียวก่อนนะครับเพื่อนๆ องค์นี้จะเป็นบล็อกจอจินะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะได้ชมต่อไปนะครับเพื่อนๆนะ ผิวพรรณท่านต้องเป็นแบบนี้เลยนะฮะจริงๆแล้วท่านก็จะมีหลายหลายโซนนะครับเพื่อนๆ อ่าที่ที่ผมเคยเจอก็จะมีหลายโซนนะฮะอ่าจะมีโซน ทองแดงผิวไฟนะฮะที่เห็นบ่อยๆทองแดงผิวไฟนะฮะที่เจอกันบ่อยๆ แต่ว่าองค์นี้ก็จะพิเศษหน่อยนะเพื่อนจะเป็นโซน ผิวนวะนะครับเพื่อนๆก็จะหายากนิยมหน่อย ราคาก็จะแรงนิดนึงนะครับเพื่อนๆ ฮะราคาก็แรงนิดนึงนะฮะ ฮะรุ่นนี้ก็เดี๋ยวขออนุญาตบอกกล่าวไว้ก่อนนะครับ เป็นปีสามสิบนะฮะที่ขุนพันธ์ลักราชเดชนะได้ เป็นประธานพิธีนะครับ ร่วมกับ ร่วมกับพันตำรวจโทสันเพชรนะครับ นะร่วมกัน จัดสร้างนะครับนะก็จะมี ตามประวัตินะครับก็จะมีท้าวจตุคามรามเทพท่านลงมา ท่านลงมาเสกเองเลยนะครับเพื่อนๆนะฮะตามประวัตินะครับเพื่อนๆท่านท้าวจตุคามรามเทพท่านลงมาเสกเองนะครับเพื่อนๆท่านลงมาจัดทำพิธีเองนะครับแล้วก็มาปลุกเสกเองนะครับโดยผ่านร่างทรงนะครับเพื่อนๆ ก็รุ่นนี้ก็เลย วิเศษนิยมรุ่นนี้ก็ทำให้โด่งดังขลังมากๆเลยครับเพราะว่า ท่านท้าวจตุคามรามเทพท่านได้ลงมา ทำพิธีเสกเองนะครับเพื่อนๆตาม ตามประวัติฮะผ่านร่างทรงนะครับเพื่อนๆเห็นรุ่นนี้ก็จะออกพร้อมกับแว่นสุริยันจันทรานะครับ เพื่อนๆคงอาจจะเห็นมาแล้วนะครับ เป็นแว่นสุริยันจันทรานะฮะรุ่นแรกปีสามสิบจะสร้างพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ แต่รุ่นนั้นก็จะไปไกลแล้วครับเพื่อนๆสวยๆก็หลักล้านแล้วนะครับเพื่อนๆนะสวยๆก็หลักล้านแล้วครับเพื่อนๆ ก็ ถ้าหย่อนสวยก็หลักหลายแสนอยู่นะครับก่อนอื่นนะเพื่อนมาดูผิวพรรณก่อนนะครับนะธรรมชาติก็ต้องเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวแสตมป์หลักเมืองนะครับ นะ ต้องเป็นแบบนี้นะครับเพื่อนๆนะก็จะมีเศียร เศียรท้าวจตุคามรามเทพนะฮะ ก็จะมีท่านจะมีอยู่ประมาณที่เห็นเห็นนะจะมีหกหน้านะครับนะ หกหน้านะครับเพื่อนๆเนี่ย หกหน้านะครับเป็นเศียร ท้าวจตุคามรามเทพก็จำลองมาจากเศียรหลักเมืองนครศรีธรรมราชนะครับเป็นผิวนวะนะครับเพื่อนๆนิยมหายากราคาค่อนข้างจะสูงนะครับเพื่อนๆหายากมากเลยนะครับ นะฮะ รูปร่างต้องเป็นแบบนี้นะครับก็จะมียันข้างนะครับ ก็จะมียันข้างเยอะมากเลยนะฮะ ก็จะมีลายกระหนกนะฮะตามขอบเหรียญเนี่ยต้องคมๆเด้งๆแบบนี้เลยนะฮะลายขอบเหรียญนะฮะ เป็นลายกระหนกตามขอบเหรียญนะเด้งๆแบบนี้เลยนะเด้งๆแบบนี้เลยนะ คมๆชัดๆลึกๆเลยครับเพื่อนๆเนี่ย ลายกระหนกจะไม่ล้มนะครับจะไม่บี้จะไม่แบนนะครับเนี่ยคมๆเลยนะ ก็สีด้านเลยครับลายกระหนกแบบเนี้ย คมชัดลึกเลยนะ ก็ อันดับแรกเพื่อนๆมาดูตำหนิฮะดูธรรมชาติแล้วก็ เพื่อนๆจดจำธรรมชาติแล้วก็ต่อมาก็จะเป็นดูตำหนินะครับเพื่อนๆตำหนินะ ผมจะไม่ค่อยลงรายละเอียดมากนะครับเพราะว่าตำหนินี้ก็แล้วแต่แต่ละคนจะจะไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะว่าจุดตำหนิจ่ายตังค์แต่ละคนก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นจุดตำหนิของผมเองนะครับเพื่อนๆนะเป็นจุดตำหนิของผมเองนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าบางท่านก็อาจจะมีตำหนิไม่เหมือนกันนะครับแล้วแต่ ของใครของมันนะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อน นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยยันตัวนี้นะครับเพื่อนๆอยู่ข้างยันเนี่ยจะมีเส้นเกิน เส้นเนื้อเกินนะฮะจะมีเนื้อเกินคมๆเล็กๆเนี่ยเป็นเนื้อเกินฮะอยู่ข้างยันนะครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆอ่าจะมีเนื้อเกินอยู่ข้างๆยันเนื้อเกินคมๆเลยครับ อ่าต้องมีทุกเหรียญนะครับเพื่อนๆนะครับเนี่ย ในร่องยันก็จะมีเส้นสายฝนคมๆนะครับในร่องยัน ครับเพื่อนๆดูนะครับในร่องยันนะครับมันจะมีเส้นสายฝนคมๆเล็กๆในร่องยันฮะอย่างนี้เลยมีทุกตัวนะครับในยันนะครับเพื่อนๆตัดตรงปลายปากกานะครับเพื่อนๆจะมีเนื้อเกินอยู่เป็นเส้นคมๆนะในในตัวยันฮะ ในตัวยันจะมีเส้นคมๆนะเป็นเส้นเสี้ยนเล็กๆคมๆนะครับเนี่ย ในร่องยันนะฮะจะมีเส้นคมๆเล็กๆอยู่นะฮะต่อมานะครับเพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ นะฮะ ตรงปลายมงกุฎ นะฮะคมๆเหมือนเส้นปลายเข็มเลยครับเพื่อนๆนะ ต้องคมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยปลายมงกุฎนะครับ ครับเพื่อนๆมาดูตรงปลายจมูกนะครับ ปลายจมูกนะฮะปลายจมูก นะก็จะมีจุดไข่ปลาคมๆเล็กๆอยู่ฮะ นะฮะเพื่อนๆดูนะครับ ตรงปลายจมูกก็จะมีครบจุดไข่ปลาคมๆเล็กๆนะ เนี่ยเป็นจุดไข่ปลาคมๆชัดๆแบบนี้เลยนะฮะ นี่ครับเพื่อนๆดูนะครับ จุดไข่ปลา เล็กๆคมๆตรงปลายจมูกนะครับนี่ขอบตัดนะครับเพื่อนๆขอบตัดนะครับ ตัดแล้วฉีกนิดนึงนะครับ ธรรมชาตินะครับเพื่อนๆ ตัดแล้วฉีกนิดนึงนะครับเพื่อนๆนะ นะครับธรรมชาติเขาตัดฉีกนิดนึงนะฮะ องค์นี้จะพิเศษนะครับเพื่อนๆดูนะครับก็จะมีปิดทองเดิมๆเลยครับเพื่อนๆเป็นติวปิดทองเดิมๆนะฮะผมไม่แน่ใจว่าปิดในนำเลิกหรือเปล่านะครับเพื่อนๆนะฮะเป็นปิดทองเดิมๆมานะครับเพื่อนนะฮะ ตรงจมูกท่านก็มีนะครับนะจมูกท่านก็มีนะฮะเนี่ยปิดทองเดิมๆมานะครับ นี่ฮะ เพื่อนเนี่ย ปิดทองเดิมๆมาฮะเนี่ยฮะ มันจะเป็นปิดทองเดิมๆเลยครับน่าจะปิดใน น่าจะปิดทองในพิธีนะครับเพื่อนๆนะนะ เพื่อนมาดูตรงขอบตัดนะก็จะมีร่องอยู่นะครับเพื่อนๆเป็นร่องฟันลึกๆอยู่ฮะตรงปลายปากกาชี้นะครับจะมีร่องฟันลึกๆจะมีเส้นเสี้ยนสองสามเส้นนะครับ ด้านล่างจะเป็นร่องลึกๆนะครับเพื่อนๆเนี่ยร่องลึกจะมีเส้นขีดคมๆนะ อย่างเงี้ยเป็นร่องลึกเลยครับเพื่อนๆตรงขอบมีร่องลึกเลยครับเพื่อนๆเนี่ย นี่ครับมีเป็นร่องลึกๆมีเส้นเสี้ยนสองสามเส้นนะครับเนี่ย ใต้ละพระราหูก็จะมีเนื้อเกินเล็กๆอยู่นะฮะใต้พระราหูนะครับ นะฮะเพื่อนเห็นไหมครับนะที่ใต้พระราหูก็จะมีเนื้อเกินเล็กๆคมๆอยู่นะครับ ต่อไป ตรงหูใต้พระราหูก็จะมีเส้นเกินเล็กๆเนื้อเกินเล็กๆอยู่นะครับ นี่ฮะเพื่อนดูครับจะมีเนื้อเกินอยู่ใต้พระราหูครับคมๆเลยครับ อันนี้จะเป็นบล็อกจอจินะครับเพื่อนๆนะฮะสังเกตดูนะครับเพื่อนๆบล็อกจอจินิยมนะครับหายาก นะครับเพื่อนๆดูสังเกตดูครับคล้ายๆจอจานนะครับ ด้านบนมีสระอิอยู่ครับนะฮะคล้ายๆจอจานนะครับนะ ฮะคล้ายๆจอจานนะครับเพื่อนๆด้านบนก็จะมีสระอิอยู่นะครับ คล้ายๆจอจานนะครับด้านบนก็จะมีสระอิอยู่นะครับเพื่อนๆ เรียกว่าบล็อกจอจินะครับนิยมหายากนะครับเพื่อนๆเกิดขึ้นเองนะฮะจากบล็อกนะฮะ ต่อไปเพื่อนเพื่อนมาดูนะครับตรงหัวเลขสองครับเพื่อนๆ ก็จะมีเส้นแตกเล็กๆคมๆนะเรียกตรงหัวเลขสองนะครับเพื่อนๆตรงหัวเลขสองครับก็จะมีเส้นแตกคมๆนะฮะ ฮะ ตะแคงใส่ไฟอยู่นะครับนะฮะ ตรงหัวเลขสองครับเพื่อนๆก็จะมีเส้นแตกคมๆนะครับ อย่างนี้จ่ายตังค์ได้เลยครับเพื่อนๆเนี่ยแบบนี้จ่ายตังค์ได้เลย ดูธรรมชาติโดยรวมไว้ก่อนนะครับนะฮะดูผิวพระนะครับเพื่อนๆนะฮะ เป็นพระหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆนะรุ่นนี้เป็นพระหลักหมื่นนะฮะเพื่อนๆของเก๊มีเยอะมากมายเลยครับเพื่อนๆนะ ของเก๊มีมากมายเลยครับเพื่อนๆนะเป็นรุ่นยอดนิยมนะครับเพื่อนๆ เป็นพระหลายๆหมื่นเลยครับ ก็พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงนะครับนะก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ ก็องค์พ่อจตุคามรามเทพท่านก็มีแต่ให้นะครับขอขอได้ไหว้รับนะครับเพื่อนๆ ตราบใดที่น้ำทะเลไม่เหือดแห้งมีกูมึงไม่จนนะครับก็มีประสบการณ์มากมายครับสำหรับคนที่บูชาท้าวจตุคามรามเทพนะครับเพื่อนๆ ก็รุ่นนี้ก็ออกเป็นปีแรกปีสามสิบของท่านขุนพันธ์นะแล้วก็พลตำรวจโทสันเพชรนะครับแล้วก็จะมีร่างทรงโกผ่องนะครับเพื่อนๆ ก็ตามประวัติก็บอกไว้แล้วว่า ท้าวจตุคามรามเทพ ท่านลงมาจัดพิธีพุทธาภิเษกเองเลยนะครับผ่านร่างทรงนะครับเพื่อนๆ ก็ไม่ต้องพูดถึงนะครับพุทธคุณเข้มขลัง ทุกๆด้านเลยครับนะ เสริมหน้าที่การงานเมตตามหาเสน่ห์ค้าขาย ฮะโดดเด่นนะครับเพื่อนๆโดดเด่นมากๆเลยฮะหนุนดวงชะตาชีวิตให้ดีขึ้น อ่าทำมาค้าขายประสบความสำเร็จมากมายมาแล้วนะครับเพื่อนๆท่านใดสนใจนะทักมาหลังไมค์ได้นะครับนะเพื่อนๆนะ ก็หายากมากแล้วนะครับเพื่อนๆ ก็เป็นพระหลักหมื่นนะครับเพื่อนๆเป็นพระหลักหมื่นหายากแล้วนะครับ เพื่อนๆท่านใดชื่นชมท้าวจตุคามรามเทพนะครับก็สามารถ โทรมาสอบถามหลังไมค์ได้นะเพราะว่าบางท่านก็นำไปออกต่อได้นะครับนะก็ขออนุญาตเป็นหลังไมค์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามใหม่ๆนะครับก็สามารถเข้าไปดูย้อนหลังได้นะครับ ถ้าหากว่าชอบรายการไหนก็แคปรูปส่งมาทางไลน์ได้นะครับถ้าหากว่ารายการนั้นยังเหลืออยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ให้ด้วยนะครับ เพราะว่า บางท่านไม่ไม่ได้เล่นไลน์นะครับ ก็สามารถโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ อีกช่องทางหนึ่งนะครับ เป็นช่องทาง Facebook หลักของผมเลย ที่ผมลงพระไว้เยอะมากมายเลยครับ เพื่อนๆสามารถ เข้าไปแอดติดตามกันได้นะครับ เพื่อนๆอย่าลืมกดติดตามกดถูกใจกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ จะได้ไม่พลาดพลาดดีๆแบบนี้อีกนะครับอ่า อี พี หน้าก็จะมี วัตถุมงคลหลวงปู่หงให้มา บูชาเช่นเคยนะครับเพื่อนๆก็ เพื่อนๆกดติดตามไว้เลยนะครับ จะได้ไม่พลาดนะครับเพื่อนๆก็ ขอบคุณทุกท่านเลยนะที่เข้ามาติดตามและรับชมนะครับเพื่อนๆก็ ขอขอบคุณมากๆเลยนะเพื่อนๆทุกคนนะครับเพื่อนๆก็ครับก็ไม่มีอะไรตอบแทนให้นะครับเพื่อนๆก็มีแต่ความรู้ดีๆที่มาแบ่งปันให้นะครับเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ ก็ ผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ